คสช.ส่งตัวนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดขึ้นศาลทหารฝากขังผลัดแรก ขณะที่แกนนำม็อบประชาธิปัตย์เดินทางเข้ารายงานตัวตามคำสั่งฉบับที่ หกสิบสาม ครบทั้ง สิบสอง ราย ที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศแกนนำม็อบประชาธิปัตย์เดินทางเข้ารายงานตัวตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ฉบับที่ หกสิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครบทั้ง สิบสอง รายแล้วไม่ว่าจะเป็นนายอิสระสมชัย นายถนอมอ่อนเกตพล นายมั่นแมนกะการดี พลตรีสมเกียรติวัฒนวิกิต นายศิรวัฒน์วิยเศรษฐ์ นายธินกรปลอดภัย นายสุดชายบุญชัย โดยนายพิภพธงชัย นายอุทัยยอดมณี นายนัสเซอร์ยีมะ นายกิติชัยใสสะอาด นายรัชยุทธสิริโยธินภักดี ได้เดินทางมาพร้อมกับนายนิติธรล้ำเหลือ หรือทนายนกเขาที่ไม่ได้ถูกเรียกมารายงานตัววันนี้ เข้ารายงานตัวเป็นชุดสุดท้าย โดยแต่ละคนได้ยิ้มทักทายสื่อมวลชนพร้อมยกสามนิ้ว สัญลักษณ์ I love you โชว์ผู้สื่อข่าว ขณะที่ความเคลื่อนไหวของนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในหอประชุมกองทัพบกเทเวศ ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ได้ถูกนำตัวออกจากหอประชุมกองทัพบก เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบนาทีเพื่อฝากขังต่อศาลทหารผลัดแรก ระยะเวลา สิบสอง วัน ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยนายสมบัติมีสีหน้ายิ้มแย้มพร้อมทำมือไขว้กันบนหน้าอก เป็นสัญลักษณ์นกพิราบ สื่อความหมายสันติภาพ และบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่าสบายดี ขณะที่นางเกศสุดาบุญงามอนงค์ภรรยาของนายสมบัติพร้อมทนายความเตรียมหลักทรัพย์มูลค่าประมาณ สี่แสน บาทเข้ายื่นขอประกันตัวสามี